เรากำลังจะพาเดินทางไปยังศาลเจ้าไต้เซี่ยฮุกโจ้สำเหร่ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดสุทธาราม ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 19 ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน แขวงสำเหร่ เขตธนบุรี เจ๊ต้องการหาคำตอบว่าศาลที่ราชบุรีเจดีย์หักและศาลที่สำเหร่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันด้านในกันเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลย ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ มีอายุราว 60 ปีขึ้นไปค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะจะเป็นหลังคามุงจากหรือเป็นหญ้าคานะคะ ส่วนตัวอาคารก็จะเป็นไม้ค่ะ แต่ต่อมานะคะได้มีการบูรณะให้ศาลนะคะเป็นอาคารดังในปัจจุบันนี้นะคะ มีอายุอาคารก็คือราวๆประมาณ 43 ปีขึ้นไปค่ะ เห็นรูปภาพด้านบนนี้แล้วใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่เจี๊ยบมีความสงสัยว่ามีความคล้ายคลึงกับที่เจดีย์หักที่ราชบุรีค่ะ วันนี้เจี๊ยบเลยต้องมาหาคำตอบรวมถึง รูปภาพของเจ้าที่นะคะ ที่มีความคล้ายคลึงกันกับที่ ศาลเจ้าเห้งเจียที่ราชบุรีเจดีย์หักค่ะนะคะ เราก็มาจุดธูปบอกกล่าวที่เสาทีกงค่ะ เพื่อบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดินนะคะ ถึงการเข้ามาของเราค่ะ และจุดต่อไปนะคะ คือจุดที่2ค่ะ จุดที่3คือที่หน้าประตูขวาและซ้ายค่ะ เราสามารถเข้าไปอธิษฐานด้านในนะคะ ไหว้องค์ไต่เสี่ยฮุกโจ้ พระโพธิสัตว์กวนอิม และเทพเจ้าอื่นๆค่ะ แล้วนำธูปมาปักที่ด้านนอกค่ะ เราเข้าไปชมนะคะ บารมีขององค์ไต้เสี่ยฮุกโจ้ที่สำเร็จนี้กันค่ะ สำหรับท่านนี้นะคะ คือผู้ก่อตั้งศาลค่ะ หรือเจ้าสำนัก หรืออีกในหนึ่งนะคะ ที่คนจีนจะเรียกว่าตึงจู้ ตึงจู้แปลว่าเจ้าสำนักค่ะ และองค์กลางนะคะ ก็คือองค์ไท่เซี่ยงเหล่ากุงค่ะ องค์ไต่เซี่ยฮุกโจ้ที่ศาลเจ้าสำเหร่นี้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน2ปางค่ะ และคือปางบู และปางบุญค่ะ และนี่ก็คือองค์หลี่จี้ก้วยโจซือ หนึ่งใน8เซียนองค์ที่1ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากผู้ดูแลศาลร่างทรงหรือม้าทรงค่ะ ที่ดูแลศาลที่สำเหร่แห่งนี้นะคะ มาไขข้อข้องใจนะคะ ที่เจี๊ยบสงสัยว่าที่ได้ยินมานะคะ ว่าศาลราชบุรีเจดีย์หักกับศาลเจ้าที่สำเหร่เนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือเป็นพ่อลูกกันนะคะ ช่วย ตอบคำถามให้หายข้องใจด้วยค่ะ
ชื่อ
ชื่อจีนชื่อบักตี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่อะแต่ชื่อไทยก็กิติโชติ
อ๋อค่ะ
แต่ชื่อที่เราคือส่วนมากก็จะบอกเขาว่าคนดูแลศาล
ค่ะ
ไอ้ประวัติไอ้ศาลที่จะก่อตั้งศาลเนี่ยเดิมทีเนี่ย มีคนพ่อเขาเหนี่ยวเข้ามาจากเมืองจีน
ค่ะ
แล้วมีเพื่อนเขาจากเมืองจีนมาเขามีพยันรูปเจ้าพ่อเฮงเจีย
ครับ ครับ
แกมาแกก็บอกว่าแกเนี่ย
อืม
มีของดีจากเมืองจีนมาแต่ว่า
ค่ะ
หาร่างทรงไม่ได้
อ๋อ
ทีนี้พ่อสมัยที่แกหนุ่มๆแกเป็นคนขี้เล่น
ค่ะ
แกก็บอกว่าแกขายของอยู่ปากคลองตลาด สมัยก่อนแกมีแผงอยู่ปากคลองตลาด
อืม
ขายของอยู่แล้วก็แกก็พูดเล่นบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเข้าให้ก็ได้
ครับ
คือพูดเล่นแล้วก็อยู่ขายของแกก็ เจ้าก็มาเข้ามาประทับ
ครับครับ
เสร็จก็เหมือนกับว่าพวก สมัยก่อนที่ตรงแถวเยาวราชอ่ะมันจะมีพวกชุมชนอั้งยี่อ่ะ
ครับ ครับครับอืมตอนช้างอ๋อ
เดี๋ยวเขาก็อยู่ในชุมชนนั้น เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย แต่เขาก็นำพาพวกหัวหน้า คณะกรรมการต่างๆนานาว่าพามาที่นี่บอกเนี่ย ท่านเนี่ยจะมาประทับอยู่ที่นี่
ครับ
ก็เลยมาตกลงก็เลยเริ่มเดิมทีก็เลยมาสร้างศาลเล็กๆศาลหนึ่ง
อืม
ศาลเล็กๆก็พออยู่มาก็เหมือนกับว่า พอไปช่วยปฏิบัติมาอะไรมาก็คนก็ยิ่งมาก็คนก็มีเยอะก็ขยายศาลให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
คือถ้าเป็นขยายเป็นตัวอาคารอย่างเงี้ยน่าจะอยู่ในราวสัก40
อืม
ปีเศษ
อ๋อ
42 43 ปี เป็นอาคารอย่างนี้นะเดิมทีเป็นอาคารไม้ก่อนหน้านั้นจะเป็นหญ้าคา
อืมครับโอ้เริ่มต้นยาก
อืม
เริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
ตอนหลัง พ่อเสีย ที่ราชบุรีเขาจะมีศาลแปะกง
ใช่ครับ
มีศาลแปะกงที่หลังวัดลงช้าง
ครับมีสารตรงครับ
ก็พอดีตรงคนทรงตรงนั้นเขาเสีย
อืม
ตอนนี้คนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็มีเรื่องทุกข์ร้อนเขาก็ไม่รู้จะไปหาที่พึ่งพาอาศัยยังไงแกก็เลยมาที่นี่คนก็บอกว่าที่
ครับ
อืม
นี่มีศาลเจ้าพ่อเฮงเจีย
ครับ
แกก็มาที่นี่มาก็มาขอให้ เจ้าพ่อเฮงเจียมาหาร่างทรงกันที่นู่น
ครับ
เจ้าพ่อเฮงเจียเขาก็บอกว่า ให้หลัง3 ปี เดี๋ยวเขาจะไปสร้างศาลเจ้าพ่อเฮงเจียที่นู่น
ครับ
ก็เราให้หลัง3
อืม
ปีก็ไปสร้างนั่นแหละสร้างโรงเจนั่นแหละ
ที่เจดีย์หัก อ๋อ
บางคนก็บอกว่าศาลพี่ศาลน้อง
อืม
ครับผมเห็นรูปแบบใช่เห็นรูป
อ๋อ ใช่ลูก
คืออันนี้คือต้นแบบ
อ๋อผมเข้าไปจากเจดีย์หักไปแล้ว
อืม
อันนี้คือต้นแบบ
ที่บ้านอ๋อครับครับ
อันนี้คือศาลพ่อ
ก็เอกใจว่าเหมือนกันเลย
อันนี้คือศาลพ่ออันนั้นคือศาลลูกแต่ว่าตอนมันมีอยู่ช่วงระยะหนึ่งที่
ค่ะ
พวกลูกศิษย์เขาเอาไปลง YouTube อ่ะ
ครับครับ
ทางนู้นนะเขาดังมากอ่ะดังดังแล้วก็มีคนไปเยอะแยะ
ดังใช่ใช่เหรียญอะไร ใช่
ทุกคนไปนู่นทุกคนบอกอ๋อศาลพี่ศาลน้องบอกจริงๆอ่ะศาลพ่อศาลลูก
ถ่ายรูป
ศาลพ่อศาลลูก
ศาลพ่อกับศาลลูกอัน
นี่แบบ
ค่ะ
นี้คือศาลพ่อพ่อเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
อืม
อันนั้นคือพวกลูกพวกสมัยที่ว่าพ่อเสียแล้วแม่ยังอยู่อ่ะเพราะแม่พวกพี่น้องไปช่วยกันก่อตั้ง
ครับ
อืม
อืมฝาก
อันนั้นใหม่อันนั้นน่าจะ 20 กว่าปี
นั้นใหม่
อยู่ในราว21
อืม
ปีมั้ง
ค่ะ
ครับ
คิดว่าอยู่ในราว21 ปีนะถ้าจำไม่ผิด คือสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ความศรัทธาตัวเรา
ค่ะ
อย่างเช่นเราศรัทธาเนี่ยกระดาษยันเนี่ยสามารถช่วยชีวิตได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ศรัทธามันก็เหมือนกระดาษเปล่า
ใช่ใช่
อันนี้มันอยู่ที่ความศรัทธาเวลามีงานคน200-300
ค่ะ
คน
อืม
แต่ว่าพอมาระยะหลังเนี่ยตัวพี่ชายเองอ่ะเขาไม่ค่อยได้ทรงง่ายๆว่าเขามี108 ปาง
ค่ะ
ปางหนึ่งเป็นไทเกียงเราคุงไทเกียงเราคุงเนี่ยเป็นอาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชาให้กับเจ้าพ่อเฮงเจีย
อืม
อันนี้เนี่ยคือในเนี้ยคือปางหนึ่งเป็นปางปู่ฤาษีเนี่ยปางหนึ่งจะเป็นไทเกียงเราคุง
ค่ะ
ถ้าเจอเรา
อืม
ก็จะเป็นอาจารย์
กงที่ท่านขี่ที่ท่านนั่งบนบัวป่ะครับท่านเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่คนเดียวกันคือเขาหนึ่งใน8เซียนไง
โอเค เซียน
อ๋อ
องค์ขาเป๋อะ
อา
เซียน
ที่ว่าเขาจริงๆเนี่ยเดิมเขาเนี่ยนะเขาเป็นร่างเดิมเขาเนี่ยเป็น เทพบุตรที่รูปร่างงามแล้วเป็นลูกเศรษฐี
อืม
ครับ
เห็นนั่งนิ่งเรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกตัวก็เลยไปเขย่าตัว
อืม อ
พอืไปเขย่าตัวเสร็จแล้วแม่เขาบอกว่าอ๋อเสียแล้วมั้งก็เอาไปเผา
ม อืม
เผาเสร็จตอนนี้
กลับร่างไม่ได้
วิญญาณกลับมาเข้าร่างไม่ได้
กลับไม่ได้
อ๋
เผาไปแล้ว
ครับ
อ
เขาก็เลยเหมือนกับว่ายมบาลก็เลยบอกว่าให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ ให้ไปหาร่างใหม่
อืมครับ
ที่เข้าได้เลยที่ว่าจะร่างไหนก็ได้แล้วแต่เขาก็พยายามวนเวียนหาก็ไม่เจอไปเจอคนขี้เมาขาเป๋นอนตายอยู่ใต้ต้นไม้
อืม
มันไม่มีทางเลือกก็เลยเข้า
<laughs> อืม
ในร่างขาเป๋เขาเรียกว่าลีทิกล้วย
ค่ะ
ครับ
ลีเซียงซึ่งหนึ่งใน8เซียน
อืม
คือผู้นำใน8เซียน
ครับ
นี่ไป
อ๋อหนู
อ๋อ
ก็บอกว่า
ก็
ผมก็ถามไปภาพเดียวกันเลย
ใช่หนูมาทักว่าภาพเดียวกันกับ
ใช่
เพราะ
ข้างบน
ใช่
ผมนึกว่าภาพเดียวกันทำไมวาดเหมือนกัน
<chuckles>
ไม่คือนี่คือเจ้าที่เดิมดั้งเดิมเลยอันนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวอาคารอย่างเงี้ย40 กว่าปีแต่ว่าถ้าถามว่าศาลนี้ตั้งกี่ปี60
อืม ครับ
ปีขึ้นไป
อ๋อ
แล้วก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
เดิมทีเนี่ยใช่อันนั้นเขาเป็นพี่ชายจริง พี่ชายจริงๆอยู่กินกันมาตั้งแต่
<chuckles> ค่ะ
แต่พูดถึง
เล็ก แต่ว่า
การสร้างที่นี่สร้าง
เขาเองอ่ะตอนนั้นอ่ะ ที่ตอนที่พ่อยังไม่เสียเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นร่าง
ครับ
พอพ่อเสียเนี่ยเขาก็เป็นร่าง
อ๋อ ค่ะ
คือมันกับ อยู่ๆอ่ะเจ้าก็มา
อืม
เหมือนกับมาเอง
ครับ
ค่ะ
แต่ของผมนี่คือ เป็นลักษณะว่าโดนครอบครูมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อ เราสองคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงกิตติโชติมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับเราเรื่องศาลเจ้าพ่อไต่เสี่ยฮุกโจ้ในวันนี้ค่ะ
ที่เราจะไปช่วยเขาเราไปให้เขาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าเขาเอาไปแล้วเขาจะกินไหมเขาจะเชื่อไหมเรื่องของเขาเราให้แล้วเราถือหมดหน้าที่
ค่ะ ค่ะก่อนเดินทางกลับบ้านนะคะคุณลุงกิติโชติใจดีมากๆเลยค่ะทำพิธีอัญเชิญขอฮู้ นำไปแจกให้กับลูกเพจช่องไปดีมาดี Channel 1928 ได้ร่วมเล่นเกมกันค่ะแล้วมาคอยติดตามกติกากันนะคะว่าเราจะแจกยังไงกันต่อไป
คือทานแล้วก็เหมือนว่าทานให้มีเมตตาหานิยมเราออกไปไหนมาไหนผู้คนจะได้รักใคร่
ค่ะ
อันนี้คือ เราอยากจะช่วยใครในอะไรให้เขาเขาจะใช้ไม่ใช้เรื่องของเขาเราถือว่าให้เขาหมดหน้าที่
เป็นยัน เหลือง ทานเขียวเขียวอ่าวใช่ไหม
เขียวอ่าวเหลืองทาน
แต่อันนี้เป็นไว้ป้องกัน
อันนี้ไว้ป้องกันตัวติดตัว
ครับ เป็นทาง
หากเข้ามารับชมแล้วชื่นชอบนะคะ เราสองคนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย